สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งป้า อ่า พอดีมี เอฟ ซี จาก
สมาคมคนพิการจังหวัด
อ่าสมัคร อ๋อ
สมาคมคนพิการจังหวัดปัตตานี
อ๋อ สมาคมคนพิการจังหวัดปัตตานีนะคะ มา อ่า เยี่ยมชมที่ป้าทำไม้กวาดเนาะ <laughs> แล้วก็ลอง ลองทำดู ก็ทำได้นะคะ ใครที่ดูคลิปป้าแล้วสนใจอยากจะมาทำเหมือน อ่า เอฟ ซี ที่มาจากไกลๆนี่ก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> ปี ปี ปีหน้าเหรอคะ ที่ว่าจะมาเยอะๆกว่านี้ <laughs> หรือว่า
บางทีก็ปีนี้แหละเออ
อ๋อ หรือบางทีก็ปีนี้โอ้
เออ
<laughs> ต้องมาหลังเดือนตุ เอ่อ กุมภานิดนึงนะคะ
ครับครับครับ
เพราะว่าหนูจะ จะทำยกตรงนี้ใหม่
ก็
เอ่อ เทพื้นตรงนี้ใหม่
ก่อนมาต้องประสานกับป้าอีก
ค่ะ อืม <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> แต่ว่าหนูนี่แหละไม่มีลูกมือแล้วหนูทำคนเดียวมันก็จะช้าหน่อย <laughs> ปีกายนี่ เออ อันบ่แม่นปีกายอ่ะ ปีเดือน เดือนอะไรวะ ที่นั่นก็มี เอฟ ซี จากเชียงรายมาเนาะ แต่พอมานี่ก็มี เอฟ ซี จากปัตตานีมาไกลมากค่ะ <laughs> เป็นยังไงเนาะ เฮ็ดถึกบ่
ได้ได้ <laughs> รอรอลุ้นรอลุ้น
<laughs> อ่า ดึงเหมือนป้าดึงอ่ะ ดึงเราดึงให้มันเลี้ยวมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งขวาก่อน แล้วก็ดึงรอบสอง มันก็จะออกไปทางโน้น เออ มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดี
โอเค
ให้มันเบี้ยวมาทางขวาเข้าไว้ พอดึงรอบสองมันก็จะคืนไปเลย
ค่ะ
แล้วก็แน่น หงายมันขึ้น อย่าตะแคง อย่าเอียงมัน เออ หงายขึ้น หงายขึ้น มันจะได้หงาย ถ้าตะแคงแล้วมันก็จะเอียงไปทางซ้าย <laughs> ทางขวา <laughs> ดูปลายด้วย
อย่างน้อย
ให้สั้นลงมานิดนึง
ใคร
เออ
ใครดูคลิปของ
เอาตรงนี้
ป้าหล่นมันก็ต้องเจอสมาคมคนพิการปัตตานี
เออ
มันเห็นคนมันเห็น
อ๋อถ้าหนูเอาลงคลิปแล้วก็ดูด้วยนะคะ
มันเห็นคนปาจีนด้วยไหมเหรอ
แล้วก็คอมเมนต์มาด้วย
เราไม่ใช่คนปัตตานีเราคนปาจีน
เออ ค่ะ มาสามคนนะคะ ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกัน อันนี้คุณลุงมาจากปัตตานีเนาะ
ครับปัตตานีครับ
อ่า อ่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งมาจาก
มาจากปราจีน
ปราจีนบุร
นี่
ี
สวนมะพร้าวมือทอ้ง
อ่าโอ <laughs> อ๋อมะพร้าวอ๋อทำโลโก้ของตัวเองเหรอคะเนี่ย
สวนมะพร้าว
<laughs> ทำเปิดช่องอะไรไหมช่อง YouTube อะไรลงไหมคะ
ไม่ได้เปิด
โอ้ทำไมไม่ลง YouTube นะคะ
ยังหรอกเพราะ
อืม
เดี๋ยวมันสั่งของกันเยอะแล้วลำบาก
โอ้ <laughs> ค่ะมะพร้าวน้ำหอมขายดีนะคะ
เพราะอย่างนี้ เพิ่งจะ ครับผมปีนี้แพงแน่
อ่า
ครับ
ค่ะอันนี้มาจากที่ไหนคะ
จากหนองคายค่ะ
อ๋อมาจากหนองคายอันนี้สาวหนองคายนะ
จังหวัด
ค่ะ
คะ จากเอ่อ
สาวหนองคายค่ะ
อะไรนะจากอีสาน
ค่ะ
เหนือใต้แล้วก็ไปนู่นเลยใต้สุดเขตแผ่นดินเราเลย <laughs> แต่หนูอยู่ทางอยู่ทางนี้มันย้อนแสงไม่ค่อยแจ่ม <laughs> เดี๋ยวหนูขอถ่ายสัก
มาเรียนรู้การทำ มาเรียนรู้การทำไม้กวาดจากป้าหลอน
อ่า ค่ะ อ๋อ อ่า พูดเลยก็ได้นะคะ
เทคนิค เทคนิคใหม่ๆเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ละพื้นที่แต่ละภาค
อ่า ค่ะ
ไม้กวาดป้าหลนทนใช้ได้ห้าปี
อืม ห้าปีเออ
<laughs>
บอกทนทาน
ค่ะ
บอกกวาดจนเหี้ยนไม่มีหลุด
การการที่เราใช้ให้ทนเราก็รู้รู้จักเอ่อการวางไม้กวาดด้วยนะคะ
การวางไม้กวาดด้วย
อ่า ค่ะต้องตั้งปลายมันขึ้นถ้าเราเอาปลายไม้กวาด
นั่นมันก็ งอ
อ่าจุ่มลงนิ่ง
เสียหมดละ
ไว้ตีหมาตีแมวด้วยก็ไม่ได้
แหว่ง แหว่งกลางไปเลยนะแหวกแหวกกลางไปเลย
อ่า ถ้าทำที่สวมเป็นที่ตั้งเหล็ก
อ่า อ่า ค่ะ
เสียบเสียบเสียบไม้
อ่าแล้วของหนูก็ตั้งไว้นี่ทำไม้ตั้งไว้ข้างๆฝา
อ่าอย่างงั้นก็ทำ ถ้าทำแฝนก็โอเคไหมครับ
ค่ะได้
แฝนนะ
บางคนเขาก็เจาะนะเจาะเอาเอา
อ่า ใส่ใส่แฝน
อ่าเจาะตรง นั่นด้ามมันนะแล้วก็เอาเชือกไนล่อนอะร้อยแขวนไว้
ใช่
ปี๊บปี๊บขนมปังมันใส่
ค่ะ เนี่ยของหนูของหนูจะทำอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ไหม อ๋อ
อ่าเนี่ย
อ่า
อ่าทำอย่างเงี้ยอ่า
รู้ไหมเดี๋ยวนี้มีขายหมดแหละ
<laughs> อ่า
ไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างอะที่มันเป็นในนั่นอ่ะ
มัน
อืม
ทำใช้แล้วบางทีมันก็เฮี้ยนไปเฉยๆ
ใช่
อ่า
ที่เขาทนทนนะก็กวาดจนเหี้ยนเลยนะเขาวางเขาไม่
ค่ะใช่ของ
บางคนก็ไม่รู้ว่ามันกวาดมันก็วางเงี้ย
ค่ะอืมแล้วก็มาติว่าไม้กวาดนั้น
ตกแน่ คนไม่สนใจ ใช่
ใช้ไม่ทน
ดูการเก็บรักษาเขาวางไม่เป็น
ค่ะ คนชาติการ เขาก็มาเอาของหนูประจำเขาบอกว่าใช้จนเฮี้ยนไปเฉย
เขาไม่เขาไม่รู้ว่าแต่ละด้ามเนี่ยมันใช้ความพยายามขนาดไหน
เออ
ๆเนาะ <laughs> อย่าที่
ใช่ไหม
รู้แหละว่า
ที่ขายเขาขายแพงอย่าติเอา
ใช่ใช่
<laughs> แต่ก็ติมั่งก็ดีบางทีคนทำเอา
ใช่
เอาไม่เอาคุณภาพเขาเอาปริมาณ
อ่า ทำลวกๆเร็วขึ้น
ค่ะ ใช่ <chuckles> เอาแต่ปริมาณให้ได้วันละหลายๆอัน
อ่า
แล้วดึงไม่แน่น <chuckles> ต้องทำให้มีคุณภาพเราจะได้มีลูกค้าประจำ
ผู้ชายก็
ก็เหมือนแถวบ้านทอเสือนะมันทอใช้เองมันกระทบแน่น
อืม ค่ะ
ถ้าทอขายมันกระทบเบาๆจะชั่งไม่เกินแปดขีดกิโลนึง
อืม อ่า ค่ะ <chuckles> มันห่างอะเนาะมันห่างมันก็จะนั่น
เออ ถ้า ถ้าเสือทอเองนะแน่นปึ๊บ
เออ
อ่า
เอาไข่โทรศัพท์เลย
ที่มัน ไม่ดัง
ไหนล่ะ
เสียงเสียงเบาเว้ย
อืม ค่ะ <chuckles>
ฮัลโหล
ค่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปค่ะ